สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพบกับ Dodge Ram 1500 นะครับ เป็นงานของ Greenlight ในซีรีส์ Hitch and Tow นะครับ ซึ่งในแพ็กเกจก็จะประกอบไปด้วยรถแล้วก็รถพ่วงอีกหนึ่งคันนะครับ โดย Dodge Ram 1500 นี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นในตระกูลของ Dodge Ram แล้วก็จะไล่ขึ้นไปเป็น Ram 2500 Ram 3500 นะครับ ในภาพผมก็เลยลองนำตัว Dodge Ram 3500 สีน้ำเงินคันนี้นะฮะมาให้ชม สังเกตที่เพลาหลังก็จะเป็นล้อคู่นะครับ Dodge Ram นี้จัดอยู่ในประเภทรถกระบะ full size นะครับ มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลของรถกระบะแหละครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยครับ เมื่อเห็นครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โมเดลคันนี้ทำจากเหล็กทั้งคันเลยนะครับทำให้มีน้ำหนักมาก สมกับเป็นรถกระบะ full size เลยครับ เพลทใต้ท้องรถก็เป็นโลหะนะฮะ ล้อเป็นล้อยาง มีไฟหน้าเป็นกระจกใสแต่เสียดายที่ไฟท้ายเป็นแต้มสีเอาครับผม ที่ด้านข้างของรถก็จะมีโลโก้ Hemi นะครับ แล้วก็แบชที่บอกขนาดของเครื่องยนต์ 5,700 ซีซี ซึ่งเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลครับ จากเครื่องยนต์ที่มีให้เลือก 3 ขนาดด้วยกันของ Ram 1,500นะฮะ ที่ฝากระบะท้ายก็จะมีโลโก้แบช Big Horn ที่จะบ่งบอกถึงออปชันและการตกแต่งของรถมาแบบจัดเต็มเลยครับ โดยปกติรถของ Greenlight เนี่ยก็จะเน้นไปทางรถอเมริกันอยู่แล้วนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะรถ muscle car เนี่ยงานของ Greenlight ก็จะทำออกมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับโมเดล Dodge Ram คันนี้นะครับภายในอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ เพราะว่ากระจกเนี่ยเป็นสีทึบ ผมก็เลยลองนำภาพภายในของรถคันจริงเนี่ยมาให้ชมกันครับ เราก็จะได้เห็นความโอ่อ่าหรูหราอลังการภายในของรถกระบะที่เหนือกว่ารถกระบะครับ ด้านขุมกำลังของตัวท็อป Hemi V8 5,700 cc คันนี้ มีแรงม้าสูงสุดที่ 390 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดที่ 552 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที แถมยังมีระบบลดการทำงานของจำนวนลูกสูบในโหมดประหยัดเพื่อที่จะลดการบริโภคน้ำมันมาให้ด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของรถพ่วงด้านหลังของรุ่นนี้กันนะครับ ตัววัสดุทั้งหมดก็จะทำจากพลาสติกนะครับ มีล้อเป็นล้อยางมาให้ มีลูกเล่นที่ฝาท้ายสามารถเปิดได้ด้วยนะครับ รวมถึงพื้นภายในของรถพ่วงก็ทำเป็นลายไม้มาให้สวยงามเลย ขนาดของรถพ่วงนี้สามารถเก็บรถ1:64 ได้ 1 คันพอดีพอดีเลยนะฮะ ผมเลยลองนำรถของ Greenlight ใส่เข้าไปให้ชมครับเจ้ารถพ่วงด้านหลังเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยึดติดกับตัวรถกระบะ Dodge Ram ของเรานะฮะ ก็จะมีเหล็กค้ำเอาไว้ให้สามารถตั้งได้โดยไม่เอียงครับครับ ตอนนี้เรามาชมใต้ท้องรถโมเดลกันนะครับ ซึ่งทำจากโลหะ แม้ว่าจะไม่ได้ปั๊มรายละเอียดมาเยอะมาก แต่สำหรับผมแล้วมันทำให้โมเดลเนี่ยดูหนักดูแน่น เวลาวางหรือถือจับขึ้นมาเนี่ยก็จะรู้สึกดีครับ และก็ถือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ผมชอบแบรนด์ Greenlight เลยครับ แม้ว่า detail ตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ได้เนียบมาก แต่ถ้าอยากได้โมเดลรถอเมริกันมีน้ำหนักเวลาจับเวลาถือดูสมจริง ก็ต้อง Greenlight เลยครับ ปัจจุบันหลายรุ่นก็เป็นท้องพลาสติกแล้วนะครับ ถ้าชอบท้องโลหะก็ต้องลองพลิกลองส่องเลือกดูกันครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ